วันนี้จะพาไปดูโชว์เส้นนุ่มกังฟูที่ร้าน Haidilao กันนะคะ เป็นร้านชาบูสัญชาติจีน อันนี้จะอยู่ที่สาขา centralworld นะคะ ดูน้องเขาโชว์ฟุบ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 เขาก็จะเอาเส้นมา ทำ พิธีสะบัดสะบัดสะบัดอะไรของเขาก็ไม่รู้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ดูกันเพลินๆนี่สะบัดโชว์สะบัดโชว์ ก็จะโชว์ให้เราดูแล้วก็มีเพลงประกอบด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดเพลงแบบติดลิขสิทธิ์ นี่น้องเขาดูชำนาญมากเลย เสร็จแล้วเขาก็จะถามเราว่าจะให้ทำเป็นเส้นเล็กหรือว่าเส้นใหญ่ก็คือมีให้เลือก2แบบ วันนี้เราเลือกแบบเส้นเล็กไปน้องเขาก็จะดึงดึงดึง ก็ดึงดึงดึง ไม่รู้ว่าทำอะไรของเขาเนี่ยก็จะม้วนขึ้นมา เหมือนจะ กะระยะให้มันเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็จะฉีกให้มันเป็นเส้นเล็กตามที่เราบอก นี่ก็ฉีก ฉีกหนึ่ง ไม่ออกไม่ออก ฉีกอีก ฉีกอีกครั้งที่3แล้วเขาก็จะมาลงหม้อให้เราตืดแล้วก็ คนให้คนให้คือร้านนี้บริการดีมากเลยนะคะ พนักงานนี้แบบแทบจะป้อนเราอยู่แล้ว คือบริการดีสุดๆ น้องเขาก็จะบอกว่ารอสักประมาณ 2-3 นาทีก็สามารถทานได้เลย นี่เส้นนุ่มกังฟู แบบฉบับร้านชาบูจีน Haidilao ใครอยากลองก็ใครอยากดูโชว์เส้นนุ่มกังฟูก็มาดูได้นะคะ